เอาเลยครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับรายการนี้เรานะครับจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับสำหรับใครที่มีพิกัดอะไรที่ไปเจอมาและน่าสนใจเนี่ยสามารถกรอกพิกัดมาให้เราได้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของใครน่าสนใจก็จะได้เป็นไกด์ในการนำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณโอชิเกมเมอร์ยูทูบเบอร์นะครับบอกว่าพี่ครับลองใช้ Google Earth Pro ย้อนเวลาไปในปี 2011 ในเมืองเจอปรินพบว่ามีรอยพายุ tornado และบ้านผุพังด้วยครับให้ได้พิกัดโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กอยากออกคลิปไปแท็กครั้งที่ 4 นะครับได้เลยนะครับสำหรับพิกัดนี้นะครับเมื่อเราวาร์ปมานะครับเราจะพบว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเลยแหละที่ดูๆแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรนะครับจนกระทั่งเรานะครับเอาพิกัดตรงนี้นะฮะ เข้าไปใน Google Earth Pro นะฮะ และเรานะครับย้อนเวลานะครับไปในปี 2011 นะครับเราจะพบว่า บ้านนะครับต่างๆเนี่ยนะครับผุพังหมดเลยเว้ยแบบว่าเป็นเศษแบบว่าดูดิ ได้รับแบบผลกระทบจากพายุ tornado อะ แบบว่าเป็นวงกว้างมากๆนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักพายุ tornado พายุ tornado เป็นพายุชนิดหนึ่งนะครับที่มีความรุนแรงมากๆเลยนะครับและเกิดขึ้นฉับพลันนะครับตัวนี้คือถ้าเกิดเราย้อนไปในปี 2010 เนี่ยนะครับเราจะพบว่าที่นี่นะครับมีต้นไม้เยอะมากเลยนะตรงต้นไม้เต็มไปหมดเลยโอ้โหต้นไม้แบบว่าเยอะมากนะครับแล้วเราลองไปในปี 2011 ต้นไม้นะครับโดนถอนออกไปหมดเลี่ยมเลยฮะจากพายุ tornado นะและปีล่าสุดเนี่ย ก็แทบจะมีต้นไม้น้อยมากที่เกิดขึ้นมาแทนตรงนี้ได้แล้วมีหลายๆที่ที่เป็นจุดร้างไปเลยเหมือนต้องย้ายหนีไปเลยก็น่าจะส่งผลกระทบเยอะ มากๆเลยนะครับณจุดแห่งนี้นะครับพายุ tornado นี้เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆส่วนมากจะเกิดใน โซนอเมริกาซะส่วนใหญ่นะครับสหรัฐอเมริกาโซนแถบ ด้านล่างฟลอริดาอะไรแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นเยอะมากๆโชคดีนะครับที่ประเทศเรานะครับไม่มีพายุ tornado นะครับส่วนมากจะเจอพายุโซนร้อนอะไรแบบนี้มากกว่านะเอาละครับท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะคุณแสงพาชานะครับบอกว่าพี่ครับผมเจอเรือร่มต้องลงไปดูและย้อนเวลาไปในปี 2012 แฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็ก Google Earth นะครับจัดไปเลย ก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับพิกัดนี้นะครับเท่าที่ผมลองไปดูมาเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดเรากระโดด Street View ไปในจุดนี้นะครับแล้วเราหันไปด้านนี้นะครับแล้วก็ย้อนเวลาตามที่คุณแสนผาชานบอกเนี่ยเราจะพบว่าจะมีเรือลำหนึ่งนะครับที่มาอับปางที่นี่นะผู้ชมนี่เป็นเรือแบบว่าเรือท่องเที่ยวนะครับแต่ว่ามาอับปางแบบติดชายตลิ่งเลยนะครับคิดว่าน่าจะชนกับหินโสโครกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าคิดว่ามาอับปางตรงนี้หวังว่าคนในเรือจะปลอดภัยดีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไกลฝั่งมากใครหนีออกมาทันเนี่ยก็น่าจะว่ายน้ำเข้าฝั่งได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับและเหมือนถ้าเกิดเราดูในปี 2014 ปีล่าสุดเนี่ยเหมือนจะ ถูกเก็บกู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเรือเก็บกู้อะไรอยู่แบบนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นพิกัดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลด้วยว่าเรือลำนี้นะครับเป็นคือเรืออะไรนะครับชื่อว่าอะไรนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ว่าก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับที่นี่ก็ตั้งอยู่ที่อิตาลีนะครับอยู่ในส่วนนี้ของโลกเลยเป็นเกาะในอิตาลีนะครับเอาละผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณนุ้งเดียซีเฮดนะครับบอกว่านี่คือเทวาลัยในเรื่องนาคีใช่ไหมครับแฮชแท็กพิกัดโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กอยากออกคลิปนะครับถ้าเกิดเราก๊อปพิกัดนี้มานะครับเรานะครับจะถูกวาร์ปไปที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับก็ยังรู้ดีว่าเป็นวัฒนธรรมของโบราณอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีแบบปราสาทที่น่าสนใจอันนี้อยู่ในประเทศไทยนะจะเป็นแบบวัฒนธรรมแบบว่า อดีตที่มีความเก่าแก่มากๆนะครับแล้วก็จะถูกอ้างอิงจากเรื่องนาคีถูกต้องเลยครับนาคีก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรแบบนี้นะครับนี่ฮะท่านผู้ชมก็เป็นซากอารยธรรมเก่าแก่ที่น่าสนใจมากๆนะครับใครที่อยู่ใน จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยคงจะได้มาทัศนศึกษาเที่ยวที่นี่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่สวยงามนะครับแล้วก็น่าหลงใหลมากๆเลยนะครับสักครั้งหนึ่งก็อยากจะไปเที่ยวเหมือนกันนะสำหรับปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับคงจะรู้จักกันดีเป็นอย่างดีแหละนะครับผู้ชมเอาละครับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณนอสโคเรียบราวน์นะครับบอกว่าพี่ครับมันคือสุสานเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับแล้วก็ให้พิกัดมา เราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยสุสานเรือนะครับสำหรับพิกัดนี้นะครับตั้งอยู่ที่อินเดียนะครับเป็นแบบชายฝั่งที่น่าสนใจเพราะว่าตลอดริมชายฝั่งนะมันมีเรือที่แบบเหมือนเรือจอดซ่อมหรือเรือแบบอับปางไม่ใช่เรือปางนะเหมือนเรือจอดอยู่เฉยๆอ่ะที่แบบมันไม่ได้จอดอยู่ในน้ำนะคือน้ำอยู่นี่น้ำอยู่ตรงนี้เลยนี่ขอบน้ำนะครับและนี่คือเรือ มันเหมือนมันอับปรางหรือมันอะไรสักอย่างหนึ่งไม่มั่นใจนะครับแต่มันเยอะมากๆเลยตลอดริมฝั่งน่าจะเป็นจุดที่เขาซ่อมเรือกันนะน่าจะมาซ่อมเรือทำนู่นทำนี่กันแล้วก็ปล่อยลงน้ำอะไรแบบนี้แต่มันดูเป็นซากปรักหักพังเรียกได้ว่าเยอะมากอะดูดิผมลากเมาส์แบบ ขนาดนี้เรียกได้ว่าเป็นสุสานเรือยังได้เลยนะครับแบบเขาทำอุตสาหกรรมซ่อมเรือกันอะไรแบบนี้แน่ๆเป็นอู่เรืออะไรเนี่ยนะครับแถบนี้นะครับ ดูดิเต็มไปหมดเลยนะครับด้านนี้ก็เป็นแบบด้านบนที่เขาแบบว่าน่าจะลงไปซ่อมอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นการซ่อมแซมนะฮะโหน่าสนใจมากเลยสำหรับพิกัดนี้ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันเราสามารถลงไปดูได้ไหมเฮ้ยเราลงไปดูได้นี่นาคอยดูในอยซิว่าด้านล่างเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงนี่ไงเขาแบบเหมือนเป็นซ่อมแซมผ่านมีรถของรถเคนเนี่ยอาจจะแบบขัดสีฉวีวรรณทำสีใหม่นี่ก็น่าจะทำแบบกรอบนอกใหม่หรืออาจจะเอาเรือมาหรือก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ไม่น่าใช่ที่ประกอบนะ ไม่น่าใช่ที่ประกอบอะไรแบบนั้นอุ้ยนี่ขึ้นไม่ได้ด้วยลองดูสิ เฮ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้ด้วยผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะคุณจำลองเหรอ เขาจำลองอะไรกันอะเป็นที่ท่องเที่ยวเหรอ น่ากลัวนะครับเมื่อกี้มีแบบการจำลองเนี่ยจำลองมนุษย์ด้วย ดูดิ โอ้ดีกว้างมากอันนี้คืออยู่บนเรือนะครับ ถ้าเกิดมันถ่าย street view แบบนี้ได้แสดงว่ามันจอดอยู่ที่นี่นานแล้วนะเนี่ยทำมันเล่นไป โอเคนะครับใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้เขาบอกไปด้วยนะว่ามันคืออะไรผมก็อยากรู้เหมือนกัน แปลกประหลาดมากๆเราไปดูกันที่พิกัดสุดท้ายวันนี้นะครับพิกัดสุดท้ายวันนี้นะครับจากคุณ เจนน่าออเทก้านะครับบอกว่าพี่ครับที่นี่เป็นสถานีรถไฟร้างครับในประเทศไทยครับแฮชแท็กพิกัดโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กไม่ได้ออก2 เดือนแล้วนะครับจัดไปเลยนะครับสำหรับพิกัดนี้นะครับเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยท่านผู้ชมเป็นพิกัดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับอยู่ที่หนองคายนะครับเท่าที่เราดูด้านบนเนี่ยก็ถ้าเป็นสถานีรถไฟเนี่ยก็คิดว่า ก็ดูไม่ร้างนี่จนเรากระทั่งนะครับเรานะครับใช้ Street View ก็โดดลงไปนะครับแล้วเรามองไปด้านในเว้ยมันดูหลอนมากๆเลยท่านผู้ชมเขาบอกว่าที่นี่คือสถานีรถไฟนะครับแต่มันดูไม่มีรถไฟเลยนะครับเหมือนรถไฟจะไม่วิ่งแล้วหรือเปล่าดูดิถ้าเกิดมาตอนกลางคืนบอกได้เลยหลอนแน่นอนครับนี่มีแบบนี้ด้วยเราลงย้อนเวลาไปในปี 2014 ดิโอ้โหหนักอีก 2014 นี่คือหนักกว่านะครับดูด้านในดิบ้านโบราณนะไม่รู้ว่ากี่สิบเป็นร้อยปีแล้วหรือเปล่านะครับดูดิโอ้น่ากลัวมากนะครับอะไรที่มันแบบเก่าไปแล้วนะทีนี้มันจะมีทางรถไฟเก่าเลยนะอ๋อนี่คือทางรถไฟเก่าอ๋อดูดิเห็นป้ายนั่นปะ เราลงไปดูตรงนั้นได้ไหมอ่ะป้ายแบบ ป้ายสยองขวัญอะ ป้ายแบบหนังสยองขวัญนะท่านผู้ชมเนี่ย ป้ายแบบสถานีแบบสยองขวัญมาก นี่ดูสิ เนี่ย ดูป้ายนี่แบบว่าเหมือนในหนังผีสยองขวัญอะตลาด อะไรหนองคายนะครับที่นี่สถานีตลาดหนองคาย แล้วตอนนี้เหมือนแบบจะปรับปรุงอะไรไปบ้างแล้วนะน่าจะกลายแบบสร้างอะไรใหม่สักอย่างหนึ่งแต่ก็ยังดูรกร้างอยู่นะครับสำหรับชาวหนองคายใครรู้ข้อมูลของสถานีนี้อะไรยังไงก็คอมเมนต์กันไปได้เลยเหมือนจะไม่มีรถไฟวิ่งอยู่แล้วกลายเป็นสถานีร้างขอจบไปในภาพตรงนี้ที่แบบดูสยองขวัญสุดๆสำหรับป้ายสถานีนะครับเอาละท่านผู้ชมครับวันนี้พิกัดรอบโลกก็มีประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับใครมีพิกัดอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมเอามาแชร์กันน่าสนใจจริงๆจะได้รับเลือกเป็นไกด์ในการนำเที่ยวสัปดาห์หน้าต่อไปฝากกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ